ข่าวอาจารย์ยักษ์มาเยี่ยมเยือนราชธานีอโศก เมื่อวันพุธที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ชั้นล่างเฮือนศูนย์ศูนย์ เวลา สิบสี่นาฬิกา อาจารย์ยักษ์ วิวัฒน์สันกำธร อดีตรัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์ พร้อมคณะทำงานจำนวน สิบ คน มาเยี่ยมเยือนบวร ราชธานีอโศก เมื่อมาถึงเข้าไปกราบนมัสการพ่อครู สมณโพธิรักษ์ พร้อมกับสนทนาธรรม ซักถามข้อข้องใจ ก่อนทีมงานจะกลับ แวะชมพื้นที่กสิกรรมไร้สารพิษ สร้างความประทับใจให้กับทุกๆคนที่ได้มาสัมผัสหมู่บ้านชุมชนบวร ราชธานีอโศกแห่งนี้ค่ะ ข่าวการเสวนาข้าวไร่ เนื่องในปีนี้เป็นวาระพิเศษ ที่พ่อครูสมณะโพธิรักษ์ ครบรอบ แปดสิบแปด ปีโพธิกิจ ดังที่พ่อครูเน้นย้ำเสมอมาก็คือการพัฒนาสร้างอาหารให้มากที่สุด เมื่อวันอังคารที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา โดยประมาณที่ชั้นสองเฮือนศูนย์ศูนย์ มีเสวนาเรื่องการปลูกข้าวไร่ ผู้เข้าร่วมรับฟังกว่า ยี่สิบ คน โดยท่านสมณะเดินดินติคเวโรเป็นประธาน ถ่ายทอดองค์ความรู้จากดอกเตอร์ร่วมจิตนกเขา โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ผู้บริหาร คณะทำงาน พี่น้องชาวกสิกรรมไร้สารพิษ และผู้สนใจผลิตสร้างอาหารฝ่ายต่างๆ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เชิงวิชาการ เพื่อให้เกิดประโยชน์จริงสามารถแก้ปัญหาวิกฤตกับสภาพพื้นดินบ้านราชได้อีกระดับหนึ่ง การปลูกข้าวไร่ก็หมายถึงข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว ที่ปลูกในที่ราบโดยทั่วไป ที่มีความชื้นพอสมควร คุณสมบัติที่เหมาะกับการปลูกข้าวไร่นั้นก็คือ ต้นทุนต่ำ ใช้น้ำน้อย ปุ๋ยน้อย ไม่ไถ ไม่ต้องการน้ำขังในการเพาะปลูก และทนความแห้งแล้งได้ดีปลูกโดยใช้วิธีหยอดเมล็ดข้าวลงในหลุม เรียงเป็นแถว คล้ายการปลูกข้าวโพด ได้ผลผลิตสูง ข้าวไร่จะใช้พื้นที่นาโม ซึ่งเป็นพื้นที่เหมาะกับการทำข้าวไร่ หัวใจของการทำข้าวไร่นั้นก็คือ การทำให้ดินดีนั่นเอง คุณมั่นแม่น คุณบุญลาภ คุณพูนไทย และอาจารย์ค่าดิน ตอนนี้เตรียมปลูกข้าวไร่แล้ว จำนวนสี่แปลงค่ะ
ตอนนี้เรามาเป็นคนจนเองเนี่ย เราจะรู้เลยว่าเราจะช่วยคนจนได้อย่างไร ในทำนองเดียวกันเนี่ยชาวนาซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ย การที่เราจะช่วยชาวนาคือเราต้องมาเป็นชาวนาเองอะนะ ต้องมาเป็นชาวนาเองเลยทำเองเลย สิ่งที่เขาจะสัมผัสแล้วก็รับรู้ได้ดีที่สุดก็คือว่าทำให้เขาดูอะ ดีกว่าพูดให้เขาฟัง เราทำให้เขาดูเป็นตัวอย่างนะ ซึ่งคิดว่าข้าวไร่ที่รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ร่วมจิตที่จะมานำเสนอให้พวกเราเนี่ย น่าจะเป็น สิ่งหนึ่งนะที่ที่คิดว่าตรงตรงกับอุดมการณ์ของพวกเรา